สวัสดีครับพี่น้องฟองปลายสุภูสุคนเมื่อนี้ บ่าวบดุงขึ้นทางผู้นะครับนะมาเก็บเห็ดครับ พี่น้อง มาเก็บเห็ด เผิงนะครับเห็ดผึ้งอิสราเอล ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ครับ ได้ดอกงามๆครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกนะครับเนาะเห็ดก็เริ่มออกมาแล้วครับ เดี๋ยวสิพาหาเก็บเห็ดบ้างเนาะครับพี่น้องเนาะ มานำกันหกคนเจ็ดคนอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้แยกกันฮะนี่ครับ เบ้าหนึ่งก็มีเวลาถ่ายให้เบ้างเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเพิ่งออกมันก็หายากแน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพากันไปหากันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ ไปนะครับ ไปครับพี่น้อง สู่ต่อไปครับลุย ยูทูบเบอร์ จำเป็นครับ อุปกรณ์ก็ว่ามีคือเพิ่นครับขาตั้งกล้องตั้งแกงก็มีครับ ครับ นั่นก็ให้เบิ้งบรรยากาศเบิ้งวิวนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวก็ที่ไปไทยเบิ้งทีมงานครับว่าผู้ใดได้แน่จักดอกจักดอกครับไปเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวพานำหาทีมงาน ป้าเมิด ป้าเมิด คุณครับเสียงบ่าวอำนาจอยู่ทางคุณครับได้บ่ ไปครับบ่าวบดุงหาเห็ดต่อกันครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทีมงานแต่ละคนครับ โดนๆเที่ยเห็ดคลิปนะครับเนาะมื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ครับพี่น้องบ่าวบดุงก็เลยออกมาหาเก็บเห็ดครับ มากับหมู่ไอ้เพิ่นครับ หมู่ไอ้หมู่ไส้อยู่แคมป์ครับ ซุมหาก่อนครับพี่น้องไปครับ มันก็บ่ค่อยออกปานใดช่วงนี้ เห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ย โอ้ ดวงดีเลยครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พ่อเห็ดแล้วครับพี่น้อง พ่อเห็ดพอดีครับ คุณครับเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้โชคดีเลยครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพ่อเห็ดพอดี กล้องกระจันสั้นเนี่ยนะครับเด้อ เก็บเห็ดก่อนครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแท้เนาะบาทนี้ของแท้แล้วครับ โอ้ดอกงามใช่ปะ นี่ครับ ดอกพวกนี้นะครับพี่น้องเอ้ย ดวงดีครับเอามา ตะกี้ บางไดหันย่างหาอยู่เกือบชั่วโมงครับพี่น้องบ่ได้ครับ ได้น้อยเดียวนี่ได้ซ้ำนี่ ได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง อีกถุงนึงก็เอาไว้รถเหรอครับ มันก็มีแต่ดอกเถาๆอันนี้มาพอดอกนุ่มครับพี่น้อง ครับดอกยังไง เห็ดเผิงอิสราเอลครับขึ้นมาทั้งผู้เลยครับอยู่ นี่ครับกีว่าซิลูฟ้านี่นะครับ ใกล้ๆหมองเห็ดงานบ้าวบันดุงนี่ครับพี่น้อง ปลาขวาน มานบ่มานเราเด้นี่ ถ่ายคลิปยังว่าถ่ายคลิปได้พอดียังว่า ถ่ายยูทูบเก็บเห็ดพ่อพอดียังว่าโอ้ย ดวงดีครับ เดี๋ยวเลยนะพี่น้องน้ำหลายหลายบ้างครับนี่น้ำ ต้องเตรียมพร้อมนะครับเขาปลาใส่กางเกงยีนต้องเท่าบูท ใส่เสื้อผ้าอย่างดีปลาเมือด เมือด บาด ได้บ่ บ่โอ้หมานพอดีถ่าย YouTube พอดีได้เลยมา ถ่าย YouTube ให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง น้องชายครับกำลังขึ้นมาครับพี่น้องทีมงานแม่น้ำกัน อึ๊บอุ้ยเอายากเถอะเนาะ หาไปเบิ้งนี่นะขึ้นไปนี่แหละดอนนี่แหละหาไปแถวนี่แหละ อมแอมน้ำนี่แหละ มองดูสิ นี่แหละจะดอกงามๆเออ
ดอกงามตัวนั้น
มาถ่าย YouTube พอดีได้ยังวะ มันมัน ทักทายพี่น้องนะครับนี่ โอ้เห็นแต่น้ำครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
โอ้น้ำไหลครับ
บ่าวอุดรด้วยกันครับ สายลุย ร้านเคยบ่าวบ้านดุงนี่ครับแม่น้ำกันหาอย่างเดียวครับ ถือให้แน่อาชีเอาอันนั้นก่อน ถ่ายทำให้เนี่ยจะเข้าเก็บเห็ดให้พี่น้องมึงนี่โซ่นี่ถ่ายเก็บเห็ดบ่าวบ้านดุงเป็นยังไงนี่
โอ้ดอกนี่มันงามเถอะ
พูดแล้วครับ มึงรู้ครับเต็มถุงแล้วครับนี่ บ่ไทยบ่ได้เนาะบ่ไทยคลิปได้ไหม
พูดน่ะ
ย่างหาว่าสัน
สองดอกตีนั่น
เออ อยู่นี่เขาได้สักดอกห้าดอกหกดอก
ปัดทุ
หมานเลยมาถ่ายคลิปพอดีหมาน นี่ครับพี่น้อง อายุหากินครับมาบ้านเพิ่น
มัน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 
นี่ครับกินหลายเที่ยวแล้วครับบ่ตายครับรับประกันได้ครับ กินหลายเที่ยวแล้วปีไก่ก็กินหมดปีครับ บ่ตายดอก อันนี้มันถือฝนแล้วนี่ได้บ่ละบาด
โอ้ดอกงามตัวนั้น
ได้บ่
ได้ดอกเดียวแต่ยุ่งล่างหมดแล้วขึ้นไปมิจะห้อยหมูปลาเต็มอยู่
ได้อยู่เนาะ บ่ ไปบัดนี้สิบห้า ไปโอ้นี่ครับพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ก็ได้แกงนึงนะครับนี่ ปุ่นแกงบักง่ายพุ่นละนี่
เฮ็ดยังก่อนนี่เฮ็ดยังก่อน
เห็ดเพิงครับ
เฮ็ดเพิง
เมียนเห็ดเพิงเหลืองเพิงเขาบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ
มันเป็นเห็ดเพิงแดงครับผม ครับไป พาลุยต่อ
เอานี่ดอกเดียวทุกคนละ
นะครับพี่น้อง เออทีมงานครับหลานชาย มานํกัน หาอยากหากินเป็นหมู่กันครับ ไปครับพี่น้องพาชมบรรยากาศการเก็บเห็ดครับป่าอิสราเอลครับ เห็นแต่ข้าเจ้า นั่นนะโอ้
คือไปทั้งหมดเลย
ไปบัวไปนี่เฮา ได้นี่ครับมีฮอตมีดครับมีสุชิงสุยางเลยครับทั้งมีด ไปครับ มื้อนี้ใกล้บาทครับสิพาลุยครับ เอาเขาก็บ่เคลียร์เบิ่งอีกนี่ฮะมันมีอีกไหมบาท
น้ำเต็มทรงเหรอ
จังหวะคือบ่เคลียร์เบิ่งอีกนี่ฮะมีเป็นหมู่บางนึงไอ้ก็ได้หลายอยู่เด้ หาหกดอกคนได้อยู่นี่ เห็นบ่ พาไปไทยทีมงานสุคนสุคน ไปสัมภาษณ์ว่าผู้ใดได้หลายเท่าใดมา ประสานฝีมือกันตัวเฮา ผู้ใดสิเทียนของแท้เทียนอุบลเทียนอำนาจบ่ เทียนหนองคาย ใส่แนวเทียนชัยภูมิบ่ครับมานำกัน เทียนบึงกาฬบ่ หลายเทียนนี่ครับมือนี่มา เทียนอุดรสองเทียนครับ ลุงกับหลานเขยมานำกันมือนี้ ยองเลยเฮา มันมามีบ่นี่นี่พัด เดี๋ยวบ่ปลากับหกหกครับมิแต่น้ำพี่น้อง ไม่เห็นเห็ดดอกเด้อ ได้นั่นมันเป็นแต่ไปบระบาดคือหกเถอะ
เดี๋ยวภาพบูไปมา
ไปได้บ่ มีเฮาก็ขึ้นไปฟีรถนี่ ไปได้ไปเป
เครื่องเครื่องแปลนพูดมันก็เห็น
ฮะ ยินแต่มันสิมี
บ่บ่บ่ก็
มันมีบ่ ฮะ พ่ออยู่มาเบิ่งดูนี่ ไปครับพาไปสัมภาษณ์ ไม่สัมภาษณ์แน่นี่เร็วๆถ่ายคลิปพอดี ไอ้ไส้ ทักทายพี่น้องแน่นี่ ในรอบสามเดือนนี่มันก็ถ่าย YouTube ผมก็มีเวลาว่างนะครับถ่ายเฮ็ดออกนะพี่น้องเอ้ย รอเวลานี้โอกาสนี้ มาเบิ่งดูผมถ่ายคลิป ได้สองนาทีเนาะ พ่อเห็ดเลยไหมพี่น้องเห็นเก็บหาเก็บเห็ดพอดีวะ โอ้โถครับเบิ่งครับไอ้ไส้ ว้าวเพื่อนพี่ใส่ครับไม่ของแท้ครับของแท้ครับว่านเนี่ย
บ่ได้หยังหลายดอก บ่ได้หยังหลาย
ครับใส่ครับโทษพี่น้องด้วยโอ้
เดี๋ยวซ้ำนี่พอได้ปนอยู่
แน่นอนแน่นอน เบิ่งดูพี่
โอ้แต่นุ่มๆเลย
ของแท้ปะ
ออกง่ายดีอยู่
เอาอยู่นี่จะไปทางไหนปะนี่
รอเบิ่งนี่เด้
หืม
มันหาได้นะ
นั่นหาปะ
ก็ได้ยินนี่แล้วงั้น
เออโรงพยาบาลบัวไปก็บ่มามึงเป็นเปลี่ยนเว้ย เรียน มาเรียนได้ปะไป
จากติดจากตั้งแต่
นี่ผมได้อยู่ใต้ห่มสนนี่แม่เป็นหมู่แล้วนี่อันงามๆนี่ หก ห้าหกดอก ไปครับพี่น้อง บัวไปอีก มามาหมองนี่ละปีกายเนี่ยมันได้อยู่ซื่อนี่แหละขึ้นมารูปนี่มองรูปเดียวนี่แหละได้ มองมาปีกายนี่ ขึ้นมาเทิงๆอีกก็แม่นบ่มีเด้ อืม มันอยู่น้ำเหลือบหินก็มีเด้ น้ำเหลือบหินน้ำไต่เงาสนไหมต้นสนไหม มามาเนาะครับพี่น้องไปครับเดี๋ยวน้ำหาไอ้ไส้ไงครับก่อนครับ ปลาเมือดครับ ว่าอำนาจ นะครับอุปกรณ์มาครับ รถพลคันพลคันครับ นี่ครับ ไอ้ไส้มานำกันครับพี่น้อง นะครับผม <laughs> มานำกันครับหาเห็ด นี่ครับ รถคู่ใจบ้าบันดุงครับคันนี้แหละ นี่ครับนี่ถุงหนึ่ง ไหนแล้ว เดี๋ยวสิกล้วยสู้กินได้มาแรงนะ เออกล้วยทั้งกล้วยทั้งแกงนะฮะ เมนูเดี๋ยวไทยพี่น้องเมืองนะครับทีมงาน
ใช่ป่ะ
ได้หนึ่งที่หอดเมียด
นี่เลย
ไปเมียดไปแล้วไปเฮ้าใหญ่รถ
ทางเปล่าเลยดิ
ไปครับปุ่นลงไปปุ่นลงไปปุ่น
ไปใช่ไปใช่นี่ ทำไมเทิงทางเทิง
ไป
เงียบแล้ว ไปบ่ได้แล้ว
มันกบครับ
โอ้ยไปตำมันเขาเลี้ยงเผืองไว้ว่ามันเสียงน้ำที่เลี้ยงเอาคือมีน้ำเลย
ครับเมียด ปล่อยกว่าห้างเพิง ว่าได้ไหมว่าว่าฝนบ่มันเสียงน้ำบ่
ว่ามัน ว่ามันเสียงน้ำไหล
ว่าเสียงน้ำตกกะตี
มันอันนี้มันมีน้ำไหลอยู่บ่สั่นฟอดพวกออกไป
นี่ครับไป
ว้ายเป็นงูอยู่
บูห้างเพิงมันตี
ไปไปที่นี่ห้อง
ไปเฮ้า
เอาไปอีกบ่
ลุยครับฝุ่นครับปลาเมือดฮอดฝุ่นแล้ว น้ำก้นกันไปครับ
เฮ็ดบ้าหมื่นเท่าไหร่
ปูนน่ะ รับไปแล้วรับไปแล้ว
โอ้ลงคุณเลยเนี่ยเป้าหมาย
เราไหลลงฝุ่นเราเราสิพาอ้อมไปฝุ่นน่ะ ไปครับทีมงานทั้งปั่นทั้ง ไฟฟ้าครับมานำกัน ไปไปครับไล่สดนี่แหละ YouTube ไอ้หนุ่มชัยภูมิครับ แป้งแรงแป้งแรงออกนาแล้วครับ ไปครับ โอ้คือขี่ยากกันเนาะพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องกับพังครับพี่น้องเอ้ย หนหนทางทรหดครับ เอาปลาเข้ามาเกี่ยว ว่าว่าได้ไหม นี่ครับความเขามาสองลูกแล้วครับพี่น้อง สองลูกสามลูกแล้วไปครับพาน้ำมูเพิ่นไปครับน้ำทีมงานไปครับพี่น้อง เอาแล้วครับ
พุ่นน่ะ
นะครับทีมงานอุดรครับพี่น้อง
แม่นเมิดพุ่นน่ะ
มาเบิ่งเห็ดครับพอแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย คุณครับไล่หนึ่งนางฝ่อไว้เลยครับ จองไว้ครับลูกพี่ไง
พุ่น
พี่พี่พี่
ทีมงานอุดรซิ่งครับพี่น้อง
เบิ่งพี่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 
ครับ
พุ่นน่ะ
ว่าได้ไหม
ไงเนี่ยจังหน่อย
พุ่นน่ะ
ไปครับพี่น้องครับเบิ่งพี่น้อง คุณครับ
มาเอาแม่สัว
เห็ดเพิงอิสราเอลฮะ
เออมาเอาแม่พุ่นน่ะสามสี่ดอกกันเป็นเบื้องกันเบื้องอยู่
วันนี้ก็แม่นนะครับพี่น้องนี่อันนี้ก็แม่นอยู่น้ำเหลือบหินนี่หาเอาเฮ้า
เออ เหยียบอีกแล้วล่ะ
เสร็จละ นี่ครับ โอ้หลายหลาย
นี่นี่แม่เด็ดเอาเนี่ยเขายามัน
โชคดีครับ
งุน
เอาถุงไม้มาดูน้อง
เนอะเนอะ เอานี่ถุงไหมเอา
ถุงไม้มาดู
เนี่ย
อันนี้ไปใส่รถไว้เฮ้า เดียนเปียด
เออ
เดี๋ยวไอ้ที่ท้ายคลิปให้เออนี่ครับ น้องไส้แหละแม่น้ำมู นมลิ้น
โอ้เนี่ย
ชัยภูมิ ว่าเลยไหม ของแท้เอาเก็บเอาเอาปลาขวัญ
เอาทำ
เก็บเก็บ
เอาเดี๋ยวหาก่อนนะเดี๋ยว
หาบันนี้หามึงนี่พ่อดีละ
กำลังไหล
พอยังบ้าหาไปขึ้นไปทางผีเฮาโอ้
ตัวหาตัวหา แป๊บนึง
โชคดีแล้วครับพี่น้อง ทีมงาน มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ปลามือเท่ามัน
มวนกรุ๊บ ไปเมื่อเต็มคู่แล้วปะนี่ มันอยู่นี่ละมันบ่มันบ่ขึ้น
ไกลแล้วมันก็สิเห็นเนาะ
มันบ่ขึ้นไปลึกดอก มันอยู่น้ำใจใจนี่แหละ
กันเยอะตั้งสิตีนเลย
ครับ บ่แดดมันมันออกนะมันก็เลยนั่น ฝนตกมาเป็นอาทิตย์เนาะเขาก็จะมาพอแดดเนาะ จุ่มกันไปได้หลายก็จังแบ่งกันตัวไผสิเอาไปกินก็แบ่งกันไปแบ่ง เฮ็ดกินบ่เบิดแบ่งกันไปตัว ปลาควันนั่นก็เอาไว้เดี๋ยวของผมพี่เฮ็ดจูกิน เจ้าเมื่อบ้านรถของเจ้า ปั่นกันกินเฮา นี่บ่ลิน มันอยู่น้ำก้อนหินหาเบิ่งดูบัด ฮะ ใส่ใส่หลายบ่
บอกไง
ใจเบิ่งดูดอกไงบ่โซ่ดูโอ้พอแล้วครับพอแล้วครับไล่น ไปหาไปแถวนี้ละ
ไปจนเต็มก้อนหิน
ไล่หนึ่งใส่กางเกงว่ามานี่ปลาขวนไหม น้ำไหลไปสันบัวบ่ได้น้ำมูเจ้า
ที่แรกว่ามันจะไปแบบ โอ้ยหมูมาไอเดียเลย
อืม
หลายครับ หมูก็ได้ บ่มีหมองให้เฮ็ดเกิดแล้วเราดุด
อยู่ใจนี่แหละพี่ผมว่า อันนี้หมูปลาลุยเลยนี่มุนมัด จะห้อยหมูปลา ครับพี่น้อง พอเห็ดหมูหนึ่งมันกรุบเลยเนาะหันเนาะเขาก็ได้เนาะ แตกโคบแล้วโอ้หายากหาซ่าครับพี่น้องเอ้ย ความเขามาสองลูกสามลูกยังพักกันได้เห็ด ครับ คุณรู้สึกเหนื่อยไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ยินห้อยเลยใช่ไหม นี่ปะโอ้มองนี่หมูปลาลุยครับน้ำปลาคนนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกหนึ่งลิ้น
มาแล้วครับมาบดุงพ่อครับ
เหยียบเลยเหยียบมันอยู่เตะเกือบกับพี่บ่รู้
ใช่ละ
นี่ดอกหนึ่งลิ้น
ยับบ่
เกี่ยวเกี่ยว
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย สะอ่อนแห้ง
โอ้มันหมดพี่นะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้เหยียบเหยียบ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาฝุ่นครับน้องชายสะอ่อนไหลครับ
นี่ไหม
หลานชายมั้งครับฝุ่นไอ้ชายครับพี่น้องโอ้ยเก็บเอาพี่เก็บเอา
มันเหยียบแล้วไหม
สะอ่อนสะอ่อน ไปบัดนี้สิไปกล้วยสู้กินมาแรงนี่ละเฮา กลับไปนี่ละกล้วยกินสวย
เออเหยียบแล้ว
อืม มึงครับพี่น้องเอ้ย จะเป็น โชคดีครับ
ลงไป โอ้ยเกิดเป็นมูเป็นมูอยู่นี่ยางมาพี่มา
มาเอาหนีซอยเนี่ยนี่มาเอา
เรียนเรียน
พี่มาพี่
เรียน
หนีซอยเนี่ย
เรียน
โอ้เป็นเป็นจีไอเป็นเป็นอันนี้เหรอนี่
โอเคครับโอเคได้ยุ่นบ่
นี่
โอ้นั่นดอกหนึง
เป็นเสียมันดิเนี่ย
โอเคครับโอเคโอเค
หลายครับ
ย่ำกันของผมไปละ
นะครับพี่น้อง
ครับครับครับ
โอ้น้ำกระไหลพี่น้องเอ้ย เบิ้งครับเบิ้ง
โอ้โห
สะอ่อนสะอ่อน
ไฟใหม่เนาะนี่เนาะ
ทีมงานหากินมันครับพี่น้อง ขึ้นผู้ ครับ
จะฝากเก็บเบิดจะฝากเก็บเบิด
อืมครับโอ้ อันใด อืมครับ บอกดูบอก
เอาเด้อ
เบิ่งดูเบิ่งดูไอ้มันทำไหนเบิ่งดูดิ
เป็นมูเป็นมูอยู่
เห็นไอ้ มาครับมา
เออเตี้ย ดอกหนึ่งเตี้ยเหยียบกระเพาะ
โมเขาย่างไก่เบิดเนาะโอ้ย บ้าบดุงมาพ่อพี่น้องเอ้ย หมูเพิ่นย่างไก่เบิดบ้าบดุงเก็บอยู่ข้างทาง
เฮ็ดแม่กุ้งเหรอ ว่าน่ะว่าตำก็เศร้าดอกกุ้มนี่
เมิดโม่แล้วครับไปกินเมิดโม่เบิดโม่บ้านเบิดโม่ซาพุ่นละนี่พุ่น
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายแล้วก็ส่งแจกกันตัวบัดนี้ ไปอ้างผู้อยู่บ้านคนบัดนี้ถ่ายส่ง
ต้องครับ ครับพี่น้องเอ้ยถ้าอะไรพุ่นจะว่าเน่าก็มีเว้ย
โอ้ยนี่นี่เอาขาออกเอาขาออกนี่เห็นมั้ยนี่นี่
เน่าก็มี ใส่ละ เอาเก็บเอาพุ่นน่ะ
เห็นมันเหยียบตัวนี่
พุ่นน่ะ
นี่ออกนี่นะ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาพี่
โอ้นี่ไว้เป็นนี่หน่อย
หืม กำลังเป็นกีเนาะพี่
มันบ่ค่อยมีสัญญาณกวนอยู่
ครับ
มันหน่อย
ตั้งเขา
อืมเก็บเอา พุ่นน่ะแม่นหมดกำลังเกิดโอ้ สะอ่อนแห้ง อ่อนซ้อนสัตว์
อ๋ออยู่หมองไฟใหม่ที่บ่
อืม เอาใส่
เขาบ่เคยเกิดอยู่หมองไฟใหม่จริงๆ เออ พอมันใหญ่ขึ้นมานะ
ครับพี่น้อง เก็บเห็ดโอ้ทีมงานบ่าวบันดุงพี่น้องเอ้ย
เออเออ
อุดรจริง
โอ้น้ำ
มวนกุ๊บ
คุณครับมวนกุ๊บคุณครับเบิ้งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย สะอ่อนไหล
ฟ้ามือก็ได้อยู่จะพาไปเด้อจะพาไปเด้อท่านว่า
นะครับ
อยู่นี่ก็หลายอยู่ท่าน
เออ เอา
ฟังนี่มันอวยใส่แดดบ่มันคือยังส่งเกิดหลายๆ
เอา เอา
ฟังพูดทั้ง
ไปพ่อกินแล้วละแต่ละคน
นี่สองดอกหนึ่ง
พี่เดี
โอ้ยพูดทางไหน
เบิ้งครับพี่น้องเอ้ย เบิ้งครับ บูไปเรื่อยครับบูไปนาเบิ้งสองดอกละพี่พูดนะ
อืม
สามสี่ดอกคุณ
ใหญ่ขึ้นเทิงไปเรื่อยดิ
เออเป็นเงาเป็นเงาอยู่
อ้อมผมไปเบิ่งกันนะ เป็นไง ไปเบิ่ง
นี่ครับ
ไปเบิ่งต้น
เห็ดพึ่งเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งอิสราเอลเดียนไม่เอาเนาะ เดี๋ยว นั่นฮะโอ้ผลเต็มถุงแล้ว เปลี่ยนถุงไหมเอาไปใส่ดากรถดากรถได้นั่นมันจังอันไม่ได้อยู่ไกล มีปะพี่ มัดไว้
พุ่นละลุ่มพุ่นละ
ครับ
เห็นน้ำมู
บ่มัน
มาแล้วครับนี่ครับ
ถ้าต้องไปเห็นน้ำมูแต่เป็นว่า
หัวหน้าใหญ่ครับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
นี่บ่ได้บ่มัน
นี่ผมได้ครูไปแล้วคน
ครับไม่ตาบองครับไม่ตาบอง
บ่ได้บางหันนี่
ได้บางหันละ
แต่ครับเดี๋ยวครับ
ของเขาไปบางหัน
เอาเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนนี่ครับหัวหน้าใหญ่บ้าอำนาจครับสวัสดีพี่น้องไหม
เห็นบ่เนี่ย ปลาเหมือด
ครับสวัสดีครับ
ว่านี่ไหม
เราได้ครับเราเขาใช้ได้
โอ้
บ่ได้เฮ็ด
ไปกินน่องแล้ว
โหคืองามแต่ใจมึงดูเอ้าเจ้าได้อยู่มึงเลยนี่
ดอนบางอย่างนี่แหละดอนบางนี้ต่อไป
บางหันนี่แหละ
โอ้งามงามงามเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง
นี่
ได้
เอ้ย
สองสามหมู่
โอ้ย่างไปไหนมันอยู่หัวมุมเนี่ย
สุดยอดสุดยอดครับ
เอาอยู่หันสิบก็ดอกแต่ละคน
ทีมงานครับ
นี่สิบก็ดอกนี่ปลาควันนี่
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
ไป
นี่นี่ เอามาสิบก็ดอกเนี่ยมันเนี่ยแล้วปลาเบือดว่าเอาเนื้อปลาควันปลาควันเนื้อนี่ทั้งเมาทั้งสารพัด
นี่ครับทีมงาน อุปกรณ์ครับพี่น้องเอ้ยเบิ้งครับอุปกรณ์ รถครับ ครับทีมงาน ทีมงานสายสิ่งครับ ล่าเห็ด
หมาหมากัดข่อยแววหันนะ
มาตัวน้อยนะ
เออหยอก
ว่าได้ไหม
มันหยอกที่แรกหยอกไป หยอกแล้วก็ไปซื้อ ใช่
นี่ครับพี่น้องใครครับ ครับไปใส่ใส่
นี่นี่นี่ซุ่มนี่ดอกซุ่มหนึ่ง้
อุ ยเบิ้งครับพี่น้อง
นี่สองดอกหนึ่ง
เบิ้งครับเบิ้งเห็ดครับดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่มพี่
สะออนคักสะออนคักไปทางคุณว่าท่านครับเพิ่นว่า
เห็นไหมเนี่ย
เก็บแม่บาท เก็บเอาแล้วให้แล้วไปครับ ใส่ล่ะ นี่ครับ
นี่นี่
โอ้ย
นี่ก็มีนี่นี่ก็มีนี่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 เกี่ยว
นี่ครับพี่น้อง อ่อนซ่อนไหล
นี่
นี่ครับ
เพียบานนี่บานนี่
หน้าตาผู้หากินหมานครับนี่ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย
อ่า นี่บานนี่อยู่ข้างในก็มี
เบิ้งครับพี่น้องของแท้ครับโอ้
เออข้างในก็มีนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
โถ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 ลายผุนครับทั้งใน
นี่เปียดอกหนึ่งโอ้มีแต่ดอกงามๆยังวะ
ครับมาถึงมองแล้วถึงมองแล้วเก็บเอาพี่แบบนี้เก็บเอาห้อง ได้แล้วครับ
งาม
พอแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา
ขึ้นไม่แบบนี้
อืม หมูป่าก็กินเห็ดเพราะหมูป่าด้วยนี่ มุนอุ้ยปุ้ยเบิด เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวไปครับ ไปเบิ้งครับ
เอาลงไปนี่เอิ้นมาหาช่วยกัน
เบิ้งครับน้องชายครับ เบิ้งไส้หล่าเด้ใช่หล่าพ่อเด้
เก็บแล้วเนาะนี่
นี่ครับ ไข่ชัยภูมิครับพี่น้อง ใช่ล่ะใส่เบิ้งนึกครับอันนี้นาตาผู้โชคดีท่านที่สองครับนี่แหละครับ บ้าบันดุงบ่ได้หมูดอกมาจังหวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เป็นหมูเลย
ทายอย่างเดียวครับ หมูใดหมูสิบหรือหมูเก้า หมูสิบหรือหมูเก้า ใส่ล่ะ
ฮะ
ใส่ นี่ละเออเอาเก็บเอาเฮา ครับ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
เห็นปะ
เห็นไหมครับนี่ครับดอกเห็ด
มูนหลายอยู่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เมียกเมียก
เก็บเราตีเก็บเราตี
อันมองเจ้าเก็บไป
เขาจะทันไหม
มองเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ถ่ายรูป
YouTube ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวลงให้เบิ่งดอก
เออส่งมาให้มันเลย
เออ
แก้ว
เดี๋ยวบัวแกไปติดตาม YouTube ใน YouTube ไอ้ก็ได้เดี๋ยวไอ้สิเปิดให้เราเบิ่ง นี่ครับ
แก้ว
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
ที่เมื่อเนี่ยก็หัวไป
หมานเหรอครับพี่น้องเอ้ยมาจุ่มมาห่มกันครับมองเดียวกันเลยเหรอครับบัดนี้ นี่ในบริน อะไรบ่ ก็เอายากเถอะ
น้ำมวย
เอาแล้วครับเอาแล้ว ทีมงานหากินแมนพี่น้องเอ้ย นี่ครับถุงที่สี่ครับพี่น้องเอ้ย ถุงที่สี่ครับ ไปครับ ใช้อะไรแม่งกันนะแม่งนั่นย่างหวนย่างเดียวครับหัวหน้าผู้บ่าวแนว บ่ได้จักดอก ผู้นำทีมงานหัวหน้าผู้นำทีมงาน ผู้บ่าวอำนาจ มาบ่ได้เราได้คู่หนึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ยว่าบาปไอ้ไส้ขวดเนาะ นี่บาบาด
มาซองอยู่
บานี่ไหม ครับบรรยากาศ เล็บปลาในเขาครับ มันครับ
โอ้ลืมน้ำเลยวะ
ของแท้ของแท้
พ่อเห็ดลืมน้ำเลย
โซ่ครับโซ่ผลงานพี่น้อง
มีมีพี่
ครับ ครับผม
ในตะกร้าก็มีข้างหลังก็มี
ครับผมโอเคครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ